ฮัลโหล
แม่มึงลง story อยู่ใคร
อยู่กับเพื่อน
เหรอ
เออ กูไปกับ
เป็นผู้ชายผู้หญิง
ผู้ชาย
แล้วมึงไปนานจังเลยนะ
เป็นแอนเนี่ยเหรอ
ตรงไหนอะนานๆไปกับเพื่อนมึงไปกับเพื่อนมึงยังไม่ว่าอะไรมึงเลยลิน
เพื่อนกูเหมือนกัน
ไม่อะเพื่อนมึงกับเพื่อนกูไม่เหมือนกัน
คือขอแอน
เอาแฟนผมไปทำคลิปเท่าไหนไม่เคยพูดจริง
แฮทก็ขอแอนก็คิดว่าแอนก็คุยแล้ว
ไม่มีใครเขาชอบหรอก
เออ มึงก็รอดูคลิปแค่นั้นแหละ
ผมแค่ไม่ค่อยชอบนะเราเพิ่งรู้จักกันไม่ใช่มานั่งทำอย่างนี้แบบขอผมบ้างก็ดีเอาจริง
สวัสดีครับ แฮชแท็กฝรั่งไทยแท้ๆครับทุกคนคือวันนี้ครับทุกคนเราจะไปแกล้งช่องนึงนะครับที่แบบหลายคนน่าจะรู้จักอยู่นะครับ1412นะครับทุกคน 1214 นะครับผมแต่คือแฮทไม่ได้แกล้งคนเดียวนะครับเราก็มี support จากคนหนึ่งนะฮะเอาเป็นว่าไปหาคนนี้นะครับดูกันว่าเราจะแกล้งอะไรแกล้งยังไงแกล้งใครดีกว่านะครับทุกคน คู่ของแฮทในวันนี้จะเป็นใครก็ไปดูกันครับ
มาเดทกันแต่ไม่ให้ลินรู้เพราะว่าแอนเนี่ยไปไหนข้างนอก ปกติเป็นคนไปไม่นานแต่วันนี้ไปนานเป็นพิเศษให้ลินแบบจับผิดเอาเองแล้วก็โทรตามเอาเองอะไรอย่างนี้
อ๋อ แล้ววันนี้ก็คือว่าบอกเขาไปแล้วว่าจะออกไปข้างนอกใช่ไหม่
ใช
เพราะฉะนั้นวันนี้เรารู้สึกว่าน่าจะต้องแบบแกล้งพี่กาลินสักหน่อยนะครับผมดูว่าเขาจะแบบ react ยังไงเขาก็จะแบบจับได้หรือเปล่านะครับน้องๆนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะแบบคุยไปคุยมาให้เราแบบมีพิรุธอะไรสักอย่างนะครับ
อืมใช่
เดี๋ยวยังไงก็เข้าเซ็นทรัลดีก่อนนะครับน้องๆครับพร้อมยัง
นานๆพอแล้ว
ไปเลยครับไปด้วยกันน้องๆโอ้ย ไม่ล้างมือแล้วไม่ล้างมือแล้ว <laughs> ไปกันเอาจริงนะแอนฮะก็อยากจะรู้ว่าแอนแบบสูงเท่าไหร่อ่ะ
158แล้วแฮทอะ
เฮ้ย180กว่านะฮะเฮ้ยพอดีเนาะนี่ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นอันนี้คือเอาจริงนะคือในใจฮะก็เป็น FC จริงๆครับก็คือเคยดูคลิปอะก็อยากจะรู้ว่าในคลิปที่แบบตีกาลินนี่คือแบบตีจริงไหม
ผมไม่ตั้งใจเดี๋ยวผมไม่ตั้งใจพี่อ๋ออ๋อ
โอ้ย
อ๋อ
จริงๆ
จริงเหรอ
ใช่ใช่มันแบบว่าเรียวๆเลยนั่นน่ะ
จริงเหรอ
ใช่
ไหนไหนขอทีนึงขอทีนึง
เออไม่เอา
<laughs> เขินเขินไม่กล้าเนอะเดี๋ยวอะถึงสตาร์บัคแล้วนะครับเดี๋ยวเข้าไปซื้อเครื่องดื่มเนาะเอาไหม
เอา
อยากกินใช่ไหมมาเดี๋ยวฮัดเลี้ยงครับวันนี้มาไปเลยครับไปเลยครับ <laughs> น้องๆก็คือว่าเครื่องเต็มก็มาแล้วนะครับผมแล้วอ่ะเราจะเริ่มสร้างพิรุธต่อไปนะครับผมโดยที่เรามีแผนอยู่แล้วนะครับแอนนะครับเราจะทำยังไงถึงจะ สร้างพิรุธนะครับให้กาลินแบบว่าจับให้ได้นะครับว่าแอนหนีออกมาเที่ยวนะฮะ
แอนต้องถ่าย story แบบอาจจะเห็นแฮทแบบนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแบบเออนั่งนั่งกินอยู่กับใครวะอะไรอย่างเงี้ย
ได้เลยครับได้เลยครับ
เคยนะแบบกินข้าวคนเดียวใช่เนี่ยแล้วเอาเป็นตัวการ์ตู้นอะวาง
โอ
เขาหาว่าเป็นผู้ชายคนอื่น
นี่ ยิ้มยิ้มเลยยิ้มเลยสัใจแล้ว
เลยนะแอนยาวลงไปแล้ว
ลงไปแล้วเหรอ
กำลังลง
ไหนเฮ้ยมันเห็นแฮทด้วยเห็นแฮทด้วย
ใช่ใช่ใช่ต้องหาแบบนี้จะได้แบบ
ก็คืออ่ะลง story เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราจะดูกันว่าเมื่อไหร่พี่กลินก็จะทักมานะครับหรือว่าเราจะต้องแบบถ่าย story ลงไปเรื่อยๆก็ได้เนาะ
ใช่ เราจะไม่ได้แบบอัพแค่อันเดียวแต่เราแบบทุกที่ที่เราไปเราจะอัพกันเรื่อยๆแบบ เขาจะได้แบบใครวะทำไมมันขยันอัพด้วยกันจัง
มี moment ตลอดนะนอนๆกินสตาร์บัคเสร็จแล้วเรียบร้อยนะฮะอร่อยใช่ไหม
อร่อยอร่อย
หวานมากครับทุกคนไม่เคยกินแบบสตาร์บัคเลยขนาดนี้มาก่อน
ปกติแอนเป็นคนไม่กินเลยนะ
จริงเหรอ
จริงๆเคยกินอันนี้ค้รั้งที่สองเองพูดตรงๆเลย
โอ ย นี่
รู้สึกว่า
มี moment มี moment <laughs> พูดเองเขินเองนะครับทุกคน <laughs> ก็คือลง story ไปแล้ว
ใช่
กาลินเขาดูหรือยัง
ยังแอนยังไม่ได้ดูอันเนี้ย
ยังไม่ได้ดูใช่ไหมถ้างั้นอะ นี่แอนชอบไหมแบบเนี้ยพวกเนี้ย
ชอบ
ถ้างั้นก็
แอนให้แฮทเดาดีกว่าว่าแอนอยากได้ตัวไหนในตู้นี้
โอ้โหถ้าเป็นแฮทก็คืออย่างนี้แหละนารูโตะคือ the best เลยครับ
แอนเล็งไว้แล้วว่าแอนอยากได้ตู้ไหนแต่ว่าแล้วแต่แฮทเลยว่าจะสุ่มตู้ไหน
อยากดู โอ้โห แล้วถ้าก็ว่าถูกแฮทได้อะไรอ่ะ
ให้เลยดีวะ ให้เลยดีอะอะไรแอนสุ่มคืนนะ
เอาอย่างนี้ถ้าก็แฮทเดาถูกก็เลี้ยงข้าวให้แฮทหน่อย
ได้ได้ได้
มาจับมือจับมือ
จับมือจับมือ นิดหน่อยเอาหมดเลย
บอกจับมือแล้ว เอาแล้วโอ้โหถ้าก็กาลินก็ดูคลิปนี้โกรธมากกว่าเดิมนะจริงๆโดนแน่นะแฮทนี่โอ้ มาครับโอเค อะไรครับตู้ไหนใช่ไหม
ดูสิว่าแฮทกับลินเนี่ยใครจะรู้ใจกัน
โอ้ยเรารู้จักกันมากี่วันแล้วอ่ะ
รู้จักกัน3 วันปะวะ
3 วันแล้วมั้งแอนครับ อยากได้ตัวอะไรก็อธิดันแล้วก็เปานะครับอธิดันแล้วก็เปาด้วยครับ
ดูก่อนดูก่อนเลยนี่
อธิดันแล้วก็เปาด้วย
อ่ะแฮทหมุน
มาครับ
อ้าวลงมาแล้ว
ไม่ต้องหมุนเฉยไม่ต้องหมุนแล้วไม่ต้องหมุนแล้วตัวอะไรก็
เอาละ อ่ะแฮทแกะแฮทแกะ
โอ้มันแกะยากเนาะ
เดี๋ยวแอนบอกก่อนแอนอยากได้ตัวไหนที่แอนมองในตู้นะ แอนอยากได้ตัวนี้
อยากได้ตัวนี้ใช่ไหม
ใช่เพราะแอนเป็นคนชอบสีหวานๆมาก
อ๋อมาเปิดโทรศัพท์รอไฟ story อยู่ครับน้องๆเอาเรื่องเอาเรื่อง
ๆอะไร
ไม่ <gasps> น่าใช่ อย่าดูแอนอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เป็นยังไง
ตัวไหนอะ
5 4 3 2 1
เฮ้ย
เฮ้ย
ใช่
อะไรกันครับเนี่ย
พี่บอกพี่อยากได้ตัวนี้
อาทิตย์ จริงใช่จริง อาทิตย์เราก็ได้เฉย โอ้โห
เพราะว่าสีหวานๆพี่อยากได
เป็นยังไงเป็นยังไง
้
โอ้โห
ไอ้สุดยอด
จริงสุดยอดจริง
จริงน่ารัก
มาครับ
story ลง story เลย
ลง story แล้ว
ต้องลงแล้วแหละ
อ่ะ จะทำยังไงครับทำยังไงครับ
ต้องแบบแฮทถือไหมแบบเป็นมือ
น่าจะต้องเธอละมั้งไม่รู้
ให้เห็นมืออะไรอย่างเงี้ย
ก่อนนี่แหละ สั่งพี่รุธสั่งพี่รุธสักหน่อย โอ้แฮทก็โดนตบแน่นอนอ่ะตื่นเต้นอ่ะตื่นเต้นและตื่นเต้นและโอ้ยเขายังไม่ได้ดูด้วย
ใช่ยังไม่ได้ดู
โอเคครับน้องๆก็
ยังไม่ได้ดู
รอให้เขาดูนะครับเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรทานเล่นดีกว่าเนาะ จัดไปเลยครับนี่ป้า นี่ครับผมนอนๆเรากลับมาแล้วนะครับซึ่งบอกเลยว่าแอนก็ซื้อของมาเยอะมากเลยใช่ไหม <laughs> จริงๆอันนี้คือแบบช้อปปิ้งให้สุดเลยนะฮะกาลินเขาเห็น
ใช่
story แล้วยัง
น่าจะเห็นแล้วนะแล้วก็ทักมาด้วยแต่แอนไม่ตอบถ้าตอบเนี่ยมันจะยิ่งน่าจะแบบทะเลาะกันนะยิ่งจะคุยยาวแอนน่าจะไม่ได้ถ่ายกับแฮทต่อเผลอๆให้กลับเลยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห อันนี้คือจริงจังเหรอ
จริงยังแอนต้องคุยกับเขาอย่างเดียวแล้วก็เผื่อว่ามึงกลับมาไม่งั้นก็คงตามแอนนะว่ามึงอยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ยเลือกที่จะไม่ตอบดีกว่าค่อยกลับไปเคลียร์ที่บ้าน
โอ้โห อันนี้คือล่าสุดเดี๋ยวบ้านก็จะแตกแล้วแหละ
ใช่จะลากแฮทไปด้วยแบบนี่
โอ้ เฮ้ยไม่เอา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 
รับผิดชอบร่วมกัน
อันนี้ ได้มาค่าเสื้อผ้าเสร็จจบ <laughs> เราไม่ได้บอกว่าจะไปไหนด้วยใช่ป่ะ
ใช่ใช่เพราะปกติแอนเป็นคนแบบออกจากบ้านแป๊บเดียวไม่เคยมานานขนาดนี้
โอ้ ใจกล้าจริงๆ
แฮทแหละพาก้า
อย่าพูดอย่างนี้แอนเดี๋ยวก็โดนหนักกว่าเดิมดราม่านะเต็มเลยนะนอนๆนะฮะ
ไม่มันก็ดีไงเพราะว่าแอนปกติไม่ได้ไปไหนไม่มีแบบลิงเขาไม่ค่อยมีเวลาว่างก็เหมือนแบบแอนได้แฮทมาแบบเป็นเพื่อนพาช็อปพาอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่เหงาไง
ครับ ครับครับ นี่แหละเขาเรียกว่าเพื่อนนะครับเพื่อน่อ่ะเป็นเพื่อนสาว
ใช
อ่ะยังไงก็กลับบ้านดีกว่าเนาะถึงไว้แล้วแหละนะฮะ
แฮทเครียดจนผม
สู้ๆครับ จริงอันนี้คือเครียดนะนี่คือแบบเริ่มแบบแฮทเครียดนะครับผมมาครับแฮทก็พร้อมที่จะโดนต่อยแล้ว
ใครต่อยใครเดี๋ยวก็รู้แฮทออก
เอาโอเคกลับบ้านดีกว่าครับน้องๆครับไปกัน นี่ครับแอนครับเป็นยังไงเดทของเราวันนี้นะครับสุดปังฟ้า
สุดปังโหรู้จักละ
<laughs> number one เลยครับ number one เลยนะก็อ่ะน้องๆก็สนุกสนานแหละนะครับก็หวังว่าพี่กาลินก็จะไม่ได้ซีเรียสตอนนี้เข้ามาในหมู่บ้านแล้วครับเรียบร้อยนะฮะก็คงไม่ได้อะไรมากหรอกนะครับน้องๆก็นี่แหละนะฮะแค่แบบว่าไปเที่ยวเล่นกันเฉยๆเนาะถึงบ้านเดี๋ยวก็จะช่วยเอาของลงแล้วก็แดดก็จะกลับบ้านรีบกลับบ้านครับน้องๆเดี๋ยวก็โดนตีนจริงๆครับขำๆนะครับกาลินนะไม่ต้องซีเรียสนะครับ ไม่ต้องซีเรียสเนาะ
ลินโทรมา
ถามจริง
เนี่ย
ของจริงของจริง
แล้วมึงลง
หรอ
story อยู่ใคร
อยู่กับเพื่อน
ล่ะ
เออกูไปกับ
เป็นผู้ชายผู้หญิง
ผู้ชาย
มึงไปนานจังเลยนะ
เอาก็ปกติเขาไม่ค่อยได้ออกไปไหนวันนี้ก็ขอวันหนึ่ง
มึงมั่นใจว่าเพื่อนมึงส่งรูปมาให้ดูดิคนไหน
เออเพื่อน เดี๋ยวเพื่อนกูกำลังไปส่งกูไม่มีอะไรหรอก
ไม่มีคนอื่นเหรอ
อะไรมีอะไรเหรอคนอื่นบ้าบออะไรของมึง
มั่นใจ
กูมั่นใจกูไม่ได้นิสัยเหมือนมึง
กลับมาแล้วบอกแล้วกัน
เออเดี๋ยวจะถึงบ้านแล้วอีกสักแป๊บหนึ่งนั่นแหละแค่นี้แหละจะถึงบ้านแล้ว โทรตามอยู่ได้ ตัดสายด้วยเป็นไงล่ะ
โอ้ย แอนช่วงนี้ก็กล้าเนาะกล้าเกินนี่เขาก็แบบฟังดูไม่โกรธเท่าไหร่นะแค่แบบงอนงอนเฉยๆปะ
น้อยๆอะไรอย่างเงี้ย
หน่อยๆเออ ไม่ซีเรียสนะครับน้องๆนะครับเขานั่นแหละนะมั้งไม่รู้ครับชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อคัตจิ
ขัดจิเหรอขัดจิก็น่ารัก
ใช่
เพื่อน
นี่มันแฮทไม่ใช่เหรอ
อะไร
นี่มันแฮทไม่ใช่เหรอ
ตรงไหนนานๆไปกับเพื่อนมึงไปกับเพื่อนยังไม่ว่าอะไรมึงเลยลิน
กูกับเพื่อนกูเหมือนกัน
ไม่อะเพื่อนมึงกับเพื่อนกูไม่เหมือนกัน
แค่ไปเที่ยวเฉยๆจริง แบบเห็นว่าแอนก็ไม่ค่อยได้ออกไปไหนก็เลยเออก็จริงก็เห็นว่าแอนไม่ค่อยได้ออกไปไหนก็เลยแบบนั่นแหละพาไปเที่ยวทำ
มั่นใจ
vlog เฉยๆอ่ะ
ดู story ไม่ใช่กูไม่รู้นะแอนเพื่อนเหรอเพื่อนซื้อของเล่นด้วยกันเหรอถามจริง จับมือกันมันใช่เหรอ
อะไรไม่ได้จับมือเลย
มั่นใจ
มั่นใจ
จริง เออ
มีแค่เขาถือตุ๊กตาให้อย่างนี้เฉยกูก็ถ่ายไม่ได้จับมือเลยทำเนียมฝรั่งเขาทำไง อ่ะ
เช็คอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว เห็นว่าวันหนึ่ง
กูไม่ชอบกูไม่ชอบเอาจริงๆกูไม่ชอบแอนแต่บอกมึงไม่ชอบไหมให้กูถ่ายคลิปแนวแบบมือที่สามอย่างเงี้ยแล้วมึงทำเพื่อ
อะไรนี่มือที่สามไหนเพื่อน
เอ้ยไม่ใช่ไม่
ไม่กูไม่รู้
อันนี้คือสารภาพเลยว่าเออแบบแนวแบบพาไปเที่ยวเฉยๆเออจริงๆไม่เที่ยวเดี๋ยวก็เปิด
ถ้าในคลิปเห็นมีสวีทก็คือมึงกูเลิกกันแค่นี้แหละ เอาไหมการละปากไหมล่ะแฮทบอกว่าแฮทแค่ถ่ายแบบไปกินข้าวไปเที่ยวใช่ไหม
เออแค่เที่ยวกันเฉยๆจริง
คอนเทนต์ เอาไหมอ่ะพูดมาดิ
เอาดิเราไม่มีสวีทกัน
มั่นใจ
ไม่มีสวิตกันสัญญา
เออ
จริงคือไม่ต้องคิดอะไรมากจริงๆไม่มีอะไรเลย
ก็บอกกูให้เลิกแต่ตัวเองทำเอง
ที่ตัวเองถ่ายมาตั้งกี่คลิปถ่ายมากี่ครั้ง
ก็เดี๋ยวกูขอมึงป่ะแล้วนี่มึงขอกูป่ะ
อันนี้กูบอกนะว่ากูไปข้างนอกนะไปธุระกับเพื่อน
แต่กูขอ เพื่อ
เดี๋ยวใจเย็นๆก่อนค่อยๆค่อยๆใจเย็นใจเย็น
กูขอก่อนป่ะ
เออตอนนี้มันไม่มีอะไรจริงๆ
ไม่ใช่ก็บอกแล้วว่าทำคลิปให้ขอให้คุยอะไรก็ไม่ขอเลยจริง
ก็ขอก็แอน
เอาแฟนผมไปทำคลิปเท่าไหนไม่เคยพูดจริง
ใครก็ขอแอนก็คิดว่าแอนก็คุยแล้วจริงคิดว่าแอนก็คุยแล้วจริงๆ
ไม่มีใครเขาชอบหรอก ไม่ผมถามแล้วโทรไปถามหลายรอบไม่มีใครรับสักคนเลยเห็นไอซีก็บอกเห็นไปกับเฮด
เอ้า
เอะใจมานานแล้วจริง
ของแอนก็แบบโทรศัพท์แบตมันหมดไงจะรับสายได้ยังไงมันไม่ได้ แล้วทำไมถึงแอนไม่ได้รับสายนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้คือมันต้องคุยกันสองคนอ่ะแต่ส่วนของแฮทก็คือแบบเออนั่นแหละแบตหมดจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรอยู่แล้วถ่ายคลิปแนวเที่ยวแอนก็คิดว่าแอนก็บอกด้วยซ้ำจริงๆ
พอแล้วจะทำก็ทำ ร้องแบบไม่อยากให้หัวใจคนอื่นมันเป็นของเล่นแต่ตัวเองมันเล่นเองนะมึงอะ
โอ้แล้วแต่มึงเถอะมึงจะคิดยังไงกับเรื่องของมึงเพราะกูบอกแล้วว่ากูกับมึงไม่เหมือนกันเพื่อนก็คือเพื่อนมือที่สามคือมือที่สามไม่เหมือนกัน
ไม่รู้แอนกูแค่ดูในคลิปแค่นั้นแหละ
เออมึงก็รอดูคลิปแค่นั้นแหละ
ผมแค่ไม่ค่อยชอบแฮะเราเพิ่งรู้จักกันไม่ใช่มานั่งทำอย่างนี้แบบขอผมบ้างก็ดีเอาจริง
เออก็นึกว่าคุยกันแล้วไงก็เลยแบบ ก็นั่นแหละ
แล้วผมก็ไม่รู้ไปยังไงไปทำอะไร
ก็ตามนั้นแหละเราดูคลิปก็ได้ฮะไม่มีอะไร
ว่างๆรอดูคลิปแฮะก็กลับแล้วละ
กลับก็กลับแหละนั่นแหละไม่อยากสร้างปัญหาอีกครับกลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อนดีกว่าจริง กลับก่อนสวัสดีครับครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับทุกคนน่าจะมีแค่นี้แหละ ถ้าก็ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เดี๋ยวก็ทุกคนฝากบอกเขาด้วยว่าแบบมันไม่มีอะไรอยู่แล้วจริงๆก็ เดี๋ยวค่อยคุยกันวันหลังนะให้ทุกคนอารมณ์ดีกว่านี้ก่อนนะเจอกัน